พายุสุริยะห้าห้า จันทร์แมงป่อง เขย่าพลังชีวิตคุณไหม สหายที่รักทุกท่าน ณ ขณะนี้ที่โลกของเรากำลังถูกอ้อมกอดอันอ่อนโยน แต่ต่อเนื่องด้วยพายุแม่เหล็กโลก ระดับ จี หนึ่ง สนามพลังงานของเราต่างก็เริ่มสั่นไหว และเมื่อวานนี้เอง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประตูมิติ ห้าห้า อันเปี่ยมด้วยความสำคัญทางจิตวิญญาณ ก็ได้พ้องพานกับเหตุการณ์บนท้องฟ้านี้ และอาจยิ่งเสริมพลังให้เข้มข้นขึ้น คุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้บ้างไหม ลองจินตนาการว่าร่างกายของคุณคือเครื่องดนตรีอันบอบบางที่กำลังสั่นสะเทือนไปกับสนามแม่เหล็กโลก บางคนรู้สึกถึงความอ่อนเพลีย ราวกับพลังงานค่อยๆถูกดูดออกไปเบาๆ บางก็อาจปวดหัวหรือใจสั่น เหมือนมีเสียงกระซิบแผ่วเบา คลออยู่เบื้องหลังชีวิตประจำวัน อิทธิพลของพายุต่อจังหวะธรรมชาติของเรายังอาจรบกวนการนอนหลับ ทำให้รู้สึกไม่สมดุลเล็กน้อย ขณะเดียวกัน สภาพอารมณ์ของเราก็เปรียบดั่งดอกไม้อันบอบบาง ที่ไหวเอนตามสายลม สัมผัสอันอ่อนโยนของพายุแม่เหล็กโลก สามารถปลุกเร้าอารมณ์อันหลากหลาย ทำให้เรารู้สึกอ่อนไหว วิตกกังวล หรือหงุดหงิดง่ายขึ้น ทว่าพลังงานเดียวกันนี้ก็สามารถจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ สัญชาตญาณ และการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณได้เช่นกัน ราวกับภูมิทัศน์ทางอารมณ์ของเรากำลังถูกจัดเรียงใหม่อย่างอ่อนโยน ชวนให้สำรวจความลึกใหม่ๆ ภายในตัวเราเอง เสียงสะท้อนจากตัวเลขของประตูมิติ ห้าห้า ที่เพิ่งผ่านพ้นไป พร้อมด้วยนัยยะทางจิตวิญญาณ อันเข้มข้นของมัน ได้ทำหน้าที่เสมือนตัวเร่งปฏิกิริยา เสริมพลังของพายุให้เด่นชัดยิ่งขึ้น ในช่วงเวลานี้ การตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณของเราอาจขยายตัว ทำให้เราสามารถเข้าถึงระดับจิตสำนึกใหม่ที่กว้างขวางขึ้น อารมณ์และความคิดอาจทวีความเข้มข้น เหมือนความฝันทั้งแจ่มชัด ทั้งน่าตื่นเต้น และชวนให้หวั่นไหวในคราเดียวกัน เพื่อจะนำทางผ่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากฟากฟ้านี้ หายใจลึกๆ และตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสติ ทำสมาธิ หรือเพียงใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ให้การสั่นสะเทือนอันอ่อนโยนของโลก ปลอบประโลมจิตวิญญาณของคุณ ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง การพักผ่อน และพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย และอารมณ์ ดื่มน้ำมากๆ ให้ความชุ่มชื้นเยียวยาคุณ ขณะที่เราเดินทางผ่านพายุแม่เหล็กโลกนี้ และการปรับตัวทางพลังงาน หลังจากประตูมิติ ห้าห้า โปรดจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว จักรวาลกำลังสะกิดคุณเบาๆ เชื้อเชิญให้คุณสำรวจความเข้มแข็ง และปัญญาญาณภายในตนเอง ปล่อยให้ตัวเองถูกนำทางโดยสัญชาตญาณ และวางใจว่าคุณจะก้าวผ่านประสบการณ์นี้ไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับตัวเอง และโลกรอบตัว และอีกไม่ไกลข้างหน้า พระจันทร์เต็มดวงอันทรงพลัง กำลังก่อตัวในราศีพิจิก อันเป็นราศีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ พลังงานจันทรคติจะถึงจุดสูงสุด ส่องสว่างไปยังเงามืด และกระตุ้นให้เราเผชิญหน้ากับความกลัว และความปรารถนาที่อยู่ลึกที่สุด จันทร์เพ็ญราศีพิจิกนี้ จะเป็นตัวเร่งอันทรงพลังสำหรับการเกิดใหม่ และการเริ่มต้นใหม่ ชวนให้เราสลัดหนังเก่า และเผยโฉมใหม่ออกมา เมื่อแสงจันทร์สาดส่องโลกภายใน เราจะถูกเรียกให้เผชิญหน้ากับความจริง ปลดปล่อยสิ่งที่ฉุดรั้ง และดึงเอาความแข็งแกร่ง และความยืดหยุ่นภายในออกมาใช้ เตรียมพร้อมที่จะดำดิ่ง เผชิญหน้าและเปลี่ยนแปลง จักรวาลกำลังเปิดพื้นที่ให้คุณวิวัฒน์ เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เข้มข้น พายุแม่เหล็กโลก พลังงานที่ยังคงอบอวลจากประตูมิติ ห้าห้า และจันทร์เพ็ญราศีพิจิกที่กำลังจะมาถึง ล้วนเป็นส่วนผสมที่ทรงพลัง แม้จะมีความท้าทายทางร่างกายและอารมณ์ แต่นี่คือโอกาสทองสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ การปลดปล่อย และการเกิดใหม่อย่างแท้จริง จงโอบรับการดูแลตัวเอง เชื่อมั่นในเสียงกระซิบจากภายใน และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับเงาของตนเอง เพื่อก้าวไปสู่แสงสว่าง โอบรับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง คุณไม่ได้อยู่ลำพังในการเดินทางสู่การตื่นรู้ และการเติบโต เราคือหนึ่งเดียวกัน โดย Diego E. Berman สองพัน ยี่สิบห้า Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่มาร่วมกันตื่นรู้
ที่แท้จริงของเราทุกคนสู่การตระหนักรู้
เป็นความรัก เป็นแสงสว่างเป็นกำลังใจให้กันและกัน
ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
I am God
สำหรับวัน นี้
love and light กายจา
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ยินดีทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงามสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว